เดินทางมาจากออสเตรเลียเลย มาเพื่อดึงหน้าเลย มาดูใบหน้าของแม่จากภาพ ทรี ดี นะครับ จะเห็นว่าเดิมเนี่ยก็มีหางตาตก แล้วก็ร่องแก้มร่องน้ำหมากเยอะมุมปากตกแบบเนี้ย
วันนี้มีปัญหาอะไรยังไงบ้างคะ
เป็นหาง
อ่า
อืม
แก้มย้อยหลังตาตกร่องแก้มเยอะค่ะ
อ่า อ่า ก็เคสนี้ก็จะดึงตั้งแต่ขมับเอาเป็น full face ครับ ก็ดึงขมับตรงนี้นะครับ ขึ้นไปเนาะให้มัน
เออ
มีลักษณะหางตาหรือที่มันตกเนี่ยมันดีขึ้น ถ้าดึงแล้วมันจะดู
นิดนึง
ตาเปิดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับมันจะดี
อืม
ค่ะ
ขึ้นคิ้วยกขึ้นตีนกาตรงเนี้ยมันก็จะถูกดึงแล้วมันก็จะดีขึ้นร่องแก้มเราดึงตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ตรงบริเวณแก้มส่วนบน
ค่ะ
แล้วก็ดึงแก้มส่วนล่าง ยกมุมปากขึ้น
ค่ะ
มุมปากที่ดูห้อยตกเนี่ยมันจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะดึงขึ้นไปตรงนี้ทั้งหมดนะครับ คอก็ตรงนี้ก็จะดีขึ้นแผลส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีสองแบบต้องบอกก่อนนะครับ
ค่ะ
มันจะมีลักษณะของแผลที่ไล่บริเวณหน้าไรผมกับเข้าไปในไรผม
ค่ะ
คราวนี้มันแล้วแต่ลักษณะใบหน้าคน
ค่ะ
บางคนนะครับช่วงนี้ค่อนข้างกว้างแบบนี้เราสามารถลงหน้าไรผมได้
ค่ะ
ข้อดีของการลงบริเวณขอบไรผมเนี่ยคือมันจะดึงได้ตึงกว่าเนื่องจากว่าระยะทางในการดึงมาถึงตรงนี้มันสั้นกว่า
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดลงเข้าไปในไรผมแน่นอนแผลซ่อนข้อดีนะครับ แต่ข้อเสียคือบางทีเวลาดึงมันไกลมาก
ค่ะคุณหมอ
นะครับมันไกลมากมันอาจจะความตึงน้อยกว่า เคสนี้ผมเลือกจะใช้ตรงหน้าไรผมนะครับเนื่องจากว่าสเปซตรงนี้กว้างอยู่ระดับหนึ่งแล้ว แล้วคราวนี้แผลมันก็จะอ้อมมาอยู่หน้าหู
ค่ะ
แล้วก็อ้อมไปหลังหู พอเราเปิดไปแล้วเนี่ยเข้าไปเราจะดึงชั้น
ค่ะ
SMAS นะครับหรือว่าชั้นกล้ามเนื้อชั้นลึกถามว่าถ้าเกิดไม่ดึงได้ไหมก็ข้อดีข้อเสียเหมือนกันครับถ้าเกิดเราตัดแต่ผิวหนัง
ค่ะ
ข้อดีคือมันฟื้นไวหายไวบวมช้ำน้อย แต่ข้อเสียคือมันจะตกกลับมาเร็ว มาดูใบหน้าของแม่จากภาพ ทรี ดี นะครับเวลาเราดึงจะให้ดูว่าส่วนนี้มันจะดีขึ้นนะครับบริเวณร่องแก้มร่องน้ำหมากนะครับแล้วก็ไปถึงบริเวณมุมปาก ตรงนี้มันจะดีขึ้นร่องน้ำหมากจะหายไป ตรงลักษณะของ lower face นะครับที่มีกระเปาะนะครับกระเปาะตรงไขมันทำให้จอลายหรือกรอบหน้ามันดูไม่ชัดเนี่ยมันจะดูวีขึ้นเวลาเราดึงหน้า ผิวจะดูเรียบเนียนขึ้นได้ เพราะว่าเวลาดึงผิวมันตึงขึ้นรูขุมขนจะดูเล็กลง หางตามันก็จะดูชี้เปิดขึ้น